สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องของเกม Overwatch มองข้ามไปนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดทั้งหมด 22 กล่องนั่นเองนะครับซึ่งไอ้พวกกล่องพวกนี้เนี่ยก็คือผมเล่นไปเล่นมาแล้วก็ได้มาตามเลเวลเลยนั่นเองนะครับ1เลเวลแบบยังไงพอ level up ไป1เลเวลเนี่ยคุณก็จะได้ loot box มา 1 กล่องนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเลเวล 23 แล้วก็มีกล่องทั้งหมด 22 นะครับก็คือยังไม่ได้เปิดแม้แต่กล่องเดียวเลยนั่นเองนะครับส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะมีแต่พวกของ achievement นะครับที่มันเห็นแบบ1/55 2/55 อะไรพวกนี้เนี่ยเป็นของพวก achievement ของตัวละครนั้นๆทั้งหมดเลยนะครับยังไม่ได้เปิดกล่องแม้แต่กล่องเดียวเลยนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเปิดกล่องกันตอนนี้เลยดีกว่านะครับโดยที่วิธีการเปิดเนี่ยคุณก็แค่กดไปที่ loot box นะครับแล้วก็เริ่มเปิดตรงนี้นั่นเองนะฮะซึ่งผมต้องทำการลูบๆก่อนครับกดเมาส์ค้างแล้วก็เอารูปตัว L นิดนึงครับเขาเชื่อว่าตัว L เนี่ยมันมาจากคำว่า lucky นะครับก็แปลว่าโชคดีผมแปลว่าผมจะได้ของดีแน่นอนครับ เฮ้ยเอาโอเคได้ละ โหเริ่มมาของมันดีตรงไหนเนี่ยได้ไอคอนมาอันนึงได้สเปรย์สเปรย์แล้วก็สเปรย์โอ้ โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็นไอคอนแรกของผมนะอันนี้มันเพิ่งเป็นไอคอนอันแรกของผมนะที่ผมแบบเพิ่งได้เนี่ยอ่ะลองดูนะครับอันนี้ผมกดไอตัวของไอนี้ก่อนเลยครับพวก player icon เนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีแบบคลาสสิก2อันนะครับที่มันมีกับเกมมาให้อยู่แล้วแล้วก็อีกอันนึงที่ผมเพิ่งปลดกล่องได้นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องที่2กันเลยครับรอบนี้ต้องกรีดเมาส์ล้อมตัว O ครับไม่งั้นนี่อาจจะทำให้แบบยังไงโชคร้ายได้นะครับมาตัว O เขาเชื่อว่าอาจจะเป็นแบบยังไงเป็นสิ่งที่ดีนะครับตัว O แปลว่า Open เดี๋ยวก่อน O มันก็ต้อง Open อยู่แล้วโอ้โห มันไม่เห็นจะได้สิ่งดีๆเลยแล้วก็ได้สเปรย์ Mercy เอ้ยเอาครับอันนี้ผมใส่แล้วกันผมโอเคอยู่แล้วก็ได้อะไรเนี่ย
Magnifique.
แม็กเดี๋ยวมันทำไมมันได้ยินน้อยจังวะ
Magnifique.
Magnific Magnific โอเคใส่ไปแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยผมยังไม่มีอะไรเลยแล้วก็สเปรย์อันนี้ผมปล่อยไปครับต่อไปนะครับรอบนี้ผมต้องแบบยังไงกรีดล้อมสี่เหลี่ยมไว้ครับ โอเคมากล่องที่3ครับ เอ้ยลุ้นมากเลยโอ้ยมันอยากได้สีทองสักอันเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยได้ Victory Pose อ่ะใส่ไปแล้วกันครับ Victory Pose อันแรกของผมเลยนะครับแล้วก็สเปรย์เอ้ยอันนี้สวยดีเฮ้ยใช้ได้อยู่ครับมาต่อไปอันที่4ผมลองกดแบบปกตินะครับมาแต่ตอนแรกผมต้องรูปไอ้ระหว่าง O 2ตัวนี้ก่อนนะครับนี่มันจะได้แบบยังไงเผื่อจะทำให้โชคดีขึ้นโหแต่รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรทำให้ผมโชคดีขึ้นเลยเอ้ยสีม่วงเอ้ย อันนี้อะไรเนี่ยเป็น Victory Pose เหรอ emote อ๋อโหแต่ emote ผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมจะใส่ไว้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ได้อะไร Dead Man Walking มากดไอ้นี่ครับใส่ไปแล้วกันนะครับใส่เสียงเข้าไปเอ๊ะแล้วทำไมมันมี duplicate 5ไอ้นี่ด้วยครับ มันมี duplicate 5 coin เดี๋ยวก่อนนะ ช่างมาแล้วกันครับผมใส่ไปก่อนแล้วกันอันนี้พวกนี้ผมยังไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วกันว่ามันคืออะไร อ๋อคือได้มาอ๋อคือได้ซ้ำมา2อันอ๋อเข้าใจแล้ว โอเคมาแล้วก็ต่อไปครับอันต่อไปครับนี่ เอ้ยเมื่อไหร่จะได้ของดีๆกับเขาสักทีเนี่ย512เหรอเฮ้ยอันนี้มันเป็น reference กับอะไรเนี่ย ซาร่า512มันเกี่ยวอะไรกับ512ด้วยเนี่ยแล้วก็อันนี้สเปรย์อะไรฟาร่ากับซาร่าโอ้โหชื่อดูชื่อมาสิครับ มาต่อไปเอากล่องต่อไปแล้วกันครับกล่องที่7ครับไหนดูซิมันต้องเรียงไปแบบกล่องที่7ค่อยๆเรียงครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็7ต้องกดตัวนี้ครับมือ โอเคไหนกล่องที่7ขออะไรของดีๆหน่อยของดีๆเฮ้ยสีม่วง2อัน เอ้ย ได้ emote มาอันหนึ่งครับ <laughs> หมุนเป็นติ้วเลย โอ <laughs> เคแล้วอีกอันหนึ่งนี่อะไรอะครับอันนี้เป็น Victory Pose ปะ ไม่ใช่อ๋อมันเป็น skin เลยนี่หว่าเอ้ยแต่ก็สวยดีนะ ผมชอบหน้ากากมานะอันนี้ ใช้ได้ใช้ได้ครับแล้วก็อันนี้เป็นสเปรย์ใช่ไหมแล้วก็ต่อไปครับกล่องที่8ใช่ไหมต้องกดที่ตัว T ครับปึ๊บ โอเค มาไหนดูซิสีฟ้า2อันโอ้ยได้เงินกับสเปรย์แล้วก็สเปรย์ โอ้โหแล้วก็ได้เงินเนี่ยนะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะจนของจริงแล้วเนี่ยได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> โอเคต่อไปกล่องต่อไปครับต้องกดตัว B ครับมา ไหนรอบนี้ตัว B มันจะได้อะไรวะเนี่ย โอ้ยขอของดีๆหน่อย <laughs> โอ้โห มาตัว O เลยมาผมลองแบบยังไงกดแบบเปิดรัวๆแล้วอันนี้ เฮ้ยสีม่วง2อันใช้ได้ไหม emote ได้แต่ emote อะผมอยากได้ไอ้ Victory Pose บ้างอะอ๋อโอ้แบบมันไม่ได้อะไรดีๆแบบพวก Victory Pose แบบนี้เลยแล้วก็นี้อะไรเนี่ย skin อีโบนี่อย่างน้อยก็ skin นะครับอย่างน้อยก็ skin มาต่อไปก็ตัว X แปะเข้าไปนะครับบอกว่าจะได้ของดีขอสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง เฮ้อเศร้า เศร้าแรงเศร้ามากๆ
Precision German engineering.
เฮ้ย มาต่อไปครับกล่องที่10แล้ววะเอ้ยอันนี้กล่องที่11แล้วดิอันนี้11แล้วครับ ก็ยังจะเป็นยืนหยัดว่าเป็นสีฟ้าเอ้ยอย่างน้อยก็ได้ skin ครับแต่ไม่เป็นไรผมไม่ชอบ skin นี้ผมไม่ใส่แล้วกันนะเพราะว่าผมซื้อเป็น Origin Edition ผมชอบไอ้ skin ของ Origin มากกว่าเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นสำหรับทุกตัวใช่ไหมโอวัตโอเคไม่เป็นไรครับแล้วก็อันนี้ได้มาอีก50ตอนนี้มี255แล้วใช่ไหมมาเราต้องกดขอบนี้บ้างครับมากล่องที่12ครับ เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองหน่อยสิครับโอ้ย my god มาอย่างน้อยก็เป็น skin โอ้โห เฮ้ยเอยอันนี้เอ้ยผมโอเคอยู่นะไอ้สเปรย์นี้เดี๋ยวไอ้เกนจีอันนี้ผมก็โอครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ผมโอหมดเลยครับแต่ว่ายกเว้นว่ามันไม่ได้สีเหลืองสักครั้งเลยครับมาต่อไปก่อนที่10มันต้องกดแบบต้องรูปก่อนที่10ก่อนนะครับเผื่อโชคเรามันจะเพิ่มขึ้นมาอีก 10% ครับ เอ้ย ขอดีๆหน่อยเถอะขอร้องเลย โอ้ย skin Tracer กางเกงเขียวเนี่ย โอ้โห กางเกงติดไฟซีนอนเลยไงนะครับ เดี๋ยววิงสตันเออก็ได้อะมาใส่ก็ใส่ครับอันนี้
Let's not buy the pig while it's still in the bag.
ใส่ก็ ใส่อีกอันนึงแล้วก็อันนี้อะไรเดี๋ยว Thumb Up ของแม็กคีอ่ะแม็กคีก็ใส่ไปครับ ต่อไปเลข9ครับ มาต้องทำย้อนไปครับ มาลอยกดตัว O ครับ แล้วขอสีเหลืองสีเหลือง นี่ผมจะไม่ได้ skin rare จริงๆเหรอเนี่ย มารอบที่กล่องเลขเบอร์ที่8ครับ เออ <laughs> ขอดีๆก็ไม่ได้ เอ้ย อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้50ใช่ไหมได้มา50แล้วอันนี้สเปรย์ของซิเมทาอันนี้ผมไม่ใช้ดีกว่า แล้วก็ไวไล
No mercy.
No Mercy อ่ะใส่ไปครับ มาจากกระดาษชื่อด่าน Left 4 Dead เนี่ย No Mercy หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจฮะ เออ รู้สึกว่ามันจะเป็นชื่อด่านของ Left 4 Dead นะ เอ้ย ผมจะเป็นลมวะเนี่ย ไม่ได้อะไร ไม่แทบจะไม่ได้อะไรดีๆเลย เออมาต่อไปครับ มาต้องกดตรงกลางครับ เผื่อจะได้ของดีบ้าง เฮ้ย เฮ้ย ฮู ฮูยังฮันโซ เออ มีอะไรดีๆบ้างแล้ว เอ้ย แล้วก็บีสเอ้ย อันนี้ผมโอเคนะ ไอ้ท่า Victory Pose อันเนี้ยเออ ใช้ได้ใช้ได้อยู่ครับ โอเค โอเค มาแล้วก็อันนี้ได้ duplicate ออกมาครับ แล้วก็ต่อไปครับเหลืออีก5กล่องสุดท้ายครับ ผมต้องทำการรูดทั้งหมดครับ นี่1 2 3 4รูปทุบนี้ก่อนครับ มากดตรงนี้ไว้ก่อนครับ เผื่อจะได้สีเหลืองอีกรอบนึงเฮ้อ ขออีกหน่อย เฮ้ย สีม่วง เอ้ย โอเคอยู่ เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย emote หรือปะ emote โอเค อย่างน้อยผมก็ได้ emote นะครับ เอ๊ะ แล้วก็สเปรย์ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ได้ไอคอนอีกอันหนึ่งมา เปิดอีก4เอากล่องสุดท้ายครับ มากดตัว N เพื่อจะเป็นเลขที่4เออ โอ้ยขอได้ดีหน่อยดิโอ้โห ได้ player icon เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มมีไอ player icon จนที่แบบผมแทบจะไม่อยากได้
I am Mother Russia.
I'm Mother Russia เออ โอเค ก็โอเคอยู่ มันต้องเรียกว่า Russia รัสเซีย รัสเซีย โห พูดยาก ออกเสียงยากมากเลยนะโอเคครับ ต่อไป 3 กล่องสุดท้ายครับ มา ผมต้องนับ 3 2 1 ก่อนเปิดครับ 3 2 1 เอ้ย ขอดีๆหน่อยเถอะนะ สาธุเลย เอ้ย มีสีม่วงก็โออยู่ เอ้ย อันนี้ skin อะไรเนี่ย อ๋อ เป็น emote โอ้ย emote ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะเนี่ย นะ แล้วก็อันนี้โอเคครับ ไปเมนาซิ่งเหรอทำไมชื่อมันแปลกๆจังวะเออแต่ไม่เป็นไรครับ มาสองกล่องสุดท้ายครับ อันนี้ผมต้องนับ1 2แล้วก็เปิดนะครับ มา1 2อายได้อะไรไหมโอ้ไม่ได้ไม่น่าได้อะไรดีๆเนี่ยตานี้ เอ้ย Victory Pose อันนี้โอเคอยู่ครับเกนจิแต่ปกติผมไม่ชอบเล่นเกนจิอ่ะ เอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับได้ Victory Pose ก็ใส่ๆไปก่อนครับ ตอนนี้ได้อะไรก็ใส่ๆไว้ก่อนครับตอนนี้ โอ้โห แล้วก็ได้เงินมาอีก 370แล้วก็สเปรย์เฮ้ย อันนี้โอเคอยู่น่ารักดีครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ อันนี้ 3 2 1เฮ้ยจ้ะ อันสุดท้ายขอดีๆนะพี่ว่าแล้วน้องขอดีๆเอ้ยสีม่วงเอ้ยก็โออยู่ โอ้โหอยากได้เป็นของไม่ได้อยากได้เงินโอ้โห โอ้ยเสียใจอย่างแรงโอเคมาไม่เป็นไรครับมาตอนนี้ผมก็ไม่มี loot box แล้วครับแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ก่อนครับแล้วก็ได้เหมือนจะได้สเปรย์ของ Junkrat มาใช่ไหมเดี๋ยวผมใส่แล้วกันครับอันนี้ แล้วก็ดีของดีว่าเนี่ยก็ไม่ได้ skin เลยคือผมตอนนี้ผมอยากแบบร้อนอยากได้ skin มากเลยอะ โอ้ยแต่ก็ไม่ได้สักอันเลยเฮ้ย เศร้ามากเลยครับตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้มีตัวอะไรที่ผมไม่ได้บ้างนะเดี๋ยวก่อนเมอร์ซี่เดี๋ยวผมจำได้มันจะมี Victory Pose อยู่ใช่ไหม Victory Pose ไอตัวของ Highlight Intro อ่ะผมอยากได้ไอ Battle Angel อ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิไอ Hero Never Die อันนี้ครับ เนี่ยอันนี้เนี่ยผมอยากได้มากเลยสงสัยคงต้องซื้อครับมี520นี่ซื้อได้นะแต่ว่ามันสามารถซื้อ skin แพงๆได้อันนึงเลยหรือปะไอเงินจำนวนนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะซื้อได้เลยมั้งเนี่ยไหนดูซิดู skin ไอ skin สีขาวอ่ะ ไอ skin สีขาวของไอนี่มันอยู่ไหนอ๋อเนี่ย White Hat เดี๋ยวก่อนนะแล้ว unlock นี่ใช้250เหรอ250เหรอ เอ้ยก็โออยู่นะก็น่าซื้ออยู่นะแต่ต้องคิดก่อนครับว่าจะซื้อดีเปล่า งั้นผมว่าไหนดูซิผมว่าผมจะซื้อของ Mercy ก่อนครับเป็น Highlight Intro Hero Never Die ครับ Unlock ครับในราคา250แล้วก็ใส่เลย นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งครับก็คือ skin ของไอตัวของแมคครีครับ มา skin อันนี้ครับไอตัวไอนี่ไอ White Hat เอ๊ะหรือว่าผมจะซื้อเป็นตัวอื่นดีวะเนี่ย ปกติผมเล่นไอ้นี่บ่อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วผมเล่นอะไรตัวไหนบ่อยผมเล่น Reinhardt บ่อยแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับคือมันไม่ใช่ว่าไม่ชอบเล่นแต่ว่ามันเล่นจนเบื่อมากกว่านะครับแล้วก็ Reaper เอ้ย Reaper ก็น่าสนอยู่นะ หรือว่า Reaper หรือว่าผมซื้อ skin Reaper ดีเนี่ยอันนี้มันเป็น skin Origin ใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าผมซื้อ skin ของแม็กคีแหละผมว่าแม็กคีน่าจะโอเคเสร็จแล้วแล้วเกนจิมี skin อะไรไหม skin อะไรที่มันสวยๆ skin ราคา250นี่ไม่น่าจะสวยครับผมว่าผมคงต้องซื้อไอ้นี่นะครับซื้อแบบไอ้นี่มากกว่าไอ้ตัวของเอ๊ะหรือว่า Junkrat เดี๋ยวโหตัดสินใจซื้อทีนี้มันตัดสินใจยากมากโอ้โห ไม่ค่อยสวยเพราะว่าของแม็กคีสวยสุดแล้วเท่าที่ผมรู้อะไหน skin <laughs> skin น้องเมย์ skin น้องเมย์ <laughs> ไม่ค่อยจะเปลี่ยนเลยครับมางั้นเดี๋ยวผมใส่ซื้อไอ้นี่แล้วกันครับมา skin ไอ้ตัวนี้ครับแล้วก็ White Hat กด unlock เอ๊ะหรือว่า เพราะว่าผมเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าสุดท้าย <laughs> ผมตัดสินใจเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่านะฮะซึ่งก็นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการไม่ใช่วิธีการเรียกว่าเปิดกล่อง22กล่องนะครับก็จะพอเห็นภาพอยู่นะว่าจะได้อะไรบ้างแล้วก็น้ำตาตกไปกี่เม็ดบ้าง <laughs> นะครับผมรู้สึกแบบโอ๊ยปวดหัวอยากได้อะไรดีๆมันแทบไม่ได้อะไรดีๆเลยตอนนี้เนี่ยคือได้ที่ได้แบบดีจริงๆนะครับก็คือไอ้ skin ของไอ้ตัวของฟาร่าเนี่ยที่ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับคือไอ้ skin เนี้ยก็โอนะผมโอเคเลยแล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะได้ skin ของตัวไหนอีกตัวหนึ่งนะผมจำไม่ได้เดี๋ยว อีกตัวหนึ่งที่มัน skin มัน ดูดีหน่อยเดี๋ยวผมจำไม่ได้วะเดี๋ยว skin ของเอ้ยไม่ใช่แบชชั่นดิ ไอ skin ของฮันโซป่ะเออเนี่ยไอฮันโซอันนี้เนี่ยอันเนี้ยผมโอเคนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับไอของไอ skin ฮันโซเนี่ยเออนะแต่รู้สึกว่าก็แบบที่จริงอยากไอใจจริงอะอยากได้ไอเนี่ยครับไอตัวของไอโอกามิเนี่ยมากกว่านะครับแต่ว่าได้ยังฮันโซก็โอเคอยู่ครับมาได้ฮันโซวัยหนุ่มก็โอ้ นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเปิดกล่อง 22 กล่องนะครับถึงแม้มันจะยั่วปวดหัวมากๆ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 มากแต่ก็ยั่วหัวร้อนกันไปด้วยไม่ใช่นะไปถึงก็สนุกดีนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยแล้วก็ผมมีคำถามนิดนึงครับก็คืออยากให้แบบถ้าผมทำแบบคอนเทนต์ Overwatch ก็คือเอาง่ายๆทำคลิปเกี่ยวกับ Overwatch เนี่ยอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะเสพติดเกมนี้แบบโอ้โหแบบยังไงคือสนุกมากจนแทบจะหยุดเล่นไม่ได้เลยนั่นเองนะครับก็คงแบบยังไงอาจจะมีคลิปอะไรแบบนี้ผุดๆออกมาด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าอยากให้แบบทำคลิปแบบเชิงแนวไหนแอมนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับสวัสดีครับ